แหมแก ถามเพื่อนก่อนไหมอะว่าสะดวกจ่ายหรือเปล่า คนละไม่กี่บาทก็จริง แต่ถ้าหยดจ่ายคนเดียวอะจะไหวเหรอ
งั้นฉันซื้อให้แกเลยดีไหม แกจะได้ของขวัญที่แกถูกใจไง
จะดีหรอหยด แต่ฉันไม่ได้ขอแกนะ
Birthday นะแก มีความสุขมากๆนะ
หยดเพื่อนรักนี่สายเปย์จริงๆเลย
นี่เพื่อนสาว ฉันเห็นร้านญี่ปุ่นเปิดใหม่อ่ะ มีโปรด้วยนะ หยดพาพวกฉันไปเลี้ยงหน่อยสิ
ใช่ ไปเถอะนะหยดฉันอยากกินแซลมอนย่างอ่ะ
พวกแก นี่ ฉันไปเชียงใหม่มา ซื้อแคบหมูเจ้าดังมาฝาก แจกก่อนเลย อันนี้ของแกนิวเยีย
Thank you จ้ะเพื่อนสาว ของฝากใช่ไหมไม่เก็บเงินเนาะ
อย่างฉันเนี่ยนะ จะเคยเก็บตังค์ ฟ้า นี่ ของแก
เฮ้ย ขอบใจนะแก น่ากินอะของโปรดฉันเลย
ชอบก็ดีแล้วจ้ะ ส่วนนี่ ของแกปุ้ย
ขอบใจนะแก มีของฝากให้เพื่อนตลอดเลย รู้ใจเพื่อนจริง
เจ้าเนี้ยอร่อย เด็ดแน่นอน
ๆ มันจะเด็ดสู้ฉันได้ไหมเนี่ย
ไปทำงานได้แล้ว อุ้ยเที่ยงแล้วอ่ะ กินอะไรกันดีอะแก
ชาบูไหม อยากกินอะไรร้อนๆอ่ะ
ชาบูเหรอ ฉันก็อยากกินนะ แต่ช่วงนี้ฉันตังค์ไม่ค่อยมีอ่ะ
โถปุ้ยเพื่อนฉัน อยากจะกินแต่ไม่มีเงินน่ะ น่าสงสารจัง
แหมแก กลัวอะไรอ่ะ เรามีหยดสายเปย์ซะอย่าง ใช่ไหม
จ้าสิจ้าไก่แค่ชาบูอ่ะทำไมฉันจะเลี้ยงพวกแกไม่ได้
ให้มันได้อย่างนี้สิ เพื่อนสุดสวยของฉัน
ใจดีและสวยจริงๆอ่ะ เป็นบุญปากของฉันแล้วแหละ ที่ได้กินชาบู
สวยและรวยมาก
เว้ย ไปกันเถอะพวกแก ฉันหิวแล้วอ่ะไป
จ้าจะได้กินชาบูแล้ว
อยากกินอยู่พอดีเลยแก เป็นอะไรมาเนี่ย วิ่งหน้าตาตื่นมาเลยโยด
ฉันดีใจมากเลยแก นี่พวกแก ฉันถูกลอตเตอรี่เลขท้าย3ตัวตั้ง5ใบแน่
จริงดิแก ถูก5ใบก็ตั้ง20,000เลยนะ
เฮ้ย เงินทองไหลมาเทมาจังเลยอ่ะ อย่างนี้ก็เรียกเจได้แล้วอะดิ
หืม ถูกหวยเยอะแบบนี้ เลี้ยงอะไรพวกเราดีล่ะจ๊ะหยดจ๋า
นั่นดี แกจะเลี้ยงอะไรอ่ะ
แล้วพวกแกอยากกินอะไรกันนะ
ฉันอยากกินร้านหรูๆบ้างอะพวก rooftop บุฟเฟ่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยฉันยังไม่เคยกินเลย
ฉันก็อยากไปกินบ้างอ่ะ อยากมีรูปสวยๆ อัพลงไอจี
ที่นี่ไหมแก มาสี่จ่ายสามนะ ก็ตกคนละ2,000 กว่าบาทเอง
อุ้ยวิวดีสวยอะแก หยดดูดิ
วิวใจกลางเมืองแบบเนี้ย อย่างแกอะถ่ายรูปออกมาสวยแน่นอน
นั่นดี เหมาะกับแก๊งสาวอย่างพวกเราด้วยนะ บรรยากาศดีแบบเนี้ย
แหมแก ถามเพื่อนก่อนไหมอะว่าสะดวกจ่ายหรือเปล่า คนละไม่กี่บาทก็จริง แต่ถ้าหยดจ่ายคนเดียวอะจะไหวเหรอ
อืม จริงด้วยอ่ะ พวกเราก็เกรงใจเนาะ ถ้าให้เพื่อนมาเลี้ยงตลอดอ่ะ
พวกแกอย่าคิดมากสิ ฉันได้เงินมาตั้ง20,000นะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงก็ได้ เป็นว่าฉลองหน่อยแล้วกัน
จะดีเหรอหยด แต่ถ้าได้ไปฉันจะลงไอจีขอบคุณแกด้วย ติดไฮไลท์ให้
จัดไปเลยจ้ะ วันไหนดี เอาเป็นวันหยุดนี้เลยไหม
สุดปังจะเพื่อนสาว เดี๋ยวฉันจองให้เลย
ไปหาชุดรอเลยจ้ะ แต่ก็อย่าใส่สวยเกินกว่าฉันที่เป็นเจ้ามือนะ
ใส่สีอะไรดีอ่ะ
ต้องไปหาชุดก่อน
สีแดงเลยแหละ
โยดแกดูลิปรุ่นนี้ดิ
สีสวยเนาะ เออเออ ฉันก็เห็นอยู่เหมือนกัน สวยนะเนี่ย คอลเลกชันใหม่ซะด้วย
ใช่ ฉันชอบสีนี้อ่ะ แกว่ามันเข้ากับฉันปะ
อืม ฉันว่ามันก็เข้ากับแกดีนะ
อืม ฉันก็แค่ถามดูเฉยๆอ่ะ ยังไม่มีเงินซื้อหรอก นี่ก็ใกล้จะวันเกิดฉันแล้วด้วย แท่งเก่าก็ใกล้จะหมด อยากได้ลิปใหม่อ่ะ
งั้นฉันซื้อให้แกเลยดีไหม แกจะได้ของขวัญที่แกถูกใจไง
จะดีหรอโยดแต่ฉันไม่ได้ขอแกนะ
เออน่ะ ฉันซื้อให้ เอาเป็นว่าฉันให้ของขวัญวันเกิดแกเล็กๆน้อยๆแล้วกัน
คุยอะไรกันอยู่จ้าเพื่อนสาว
กำลังคุยเรื่องของขวัญฟ้า
เออ จริงด้วยอ่ะมะรืนนี้ก็วันเกิดฟ้าแล้วนี่
อุ๊ย แบบนี้ไปฉลองที่ไหนกันดีล่ะ
ฉันก็อยากไปกินร้านอาหารที่เพิ่งเปิดใหม่แถวออฟฟิศอะแก
อืม ร้านนั้นก็น่ากินนะ ฉันอยากกินอยู่พอดีเลยอ่ะ
เออ เอาดิพวกแก ฉันก็อยากกินกุ้งอยู่เหมือนกัน Birthday นะแก มีความสุขมากๆนะ
ขอบใจนะแก น่ารักที่สุดเลย
อืม หยดเพื่อนรักนี่สายเปย์จริงๆเลย
วันเกิดฉันขอบ้างนะแก อยากได้บ้างอ่ะ
จ้า เอาไว้ถึงวันเกิดพวกแกก่อนค่อยว่ากันเนาะ
งั้นเราสั่งอาหารกันดีกว่า น้องคะ
ได้ค่ะ
อ่ะ เจ้าของวันเกิดอยากกินอะไรให้สิทธิ์เลือกเลย
เดี๋ยวสแกนดูเมนูได้ที่นี่นะคะ
เอา แซลมอนซาชิมิ ปูนิ่มทอดกระเทียมปลากระพงทอดน้ำปลา
ส่วนฉันขอเป็นหอยแครงลวกละกัน
งั้นฉันขอเป็นยำวุ้นเส้นทะเลด้วยค่ะ
เอาแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ขอข้าวเปล่าโถนึงนะ
ได้ค่ะ รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
หยด แกอยากกินกุ้งไม่ใช่หรอ
ถ้าเป็นเมนูกุ้งทางร้านขอแนะนำเป็นกุ้งแม่น้ำเผานะคะ ขายดีมากๆเลยค่ะ
งั้นก็จัดมาเลยที่นึงนะ
ได้ค่ะ แล้วพวกเครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีคะ
เอาน้ำเปล่าแล้วกันค่ะ
โอ้ยอิ่มมากเลยอ่ะ
ดีนะที่ฉันไม่วู่วามสั่งเพิ่มเนี่ย ไม่งั้นกินไม่หมดแน่เลย
งั้นคิดเงินเลยไหม น้องๆ เก็บเงินด้วยค่ะ
ทั้งหมด 3,780 บาทค่ะ
วันนี้วันเกิดฟ้า ฟ้าไม่ต้องจ่ายนะ เดี๋ยวพวกฉันเลี้ยงเอง
เออฉันว่าแล้วว่าฉันลืมอะไรอ่ะ ลืมหยิบบัตรมา แกเอาไปก่อนนะ
อุ๊ย ฉันก็ลืมเหมือนกันนะปุ้ย วันนี้ไม่ได้พกอะไรมาเลยอะ
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ร้านเรามีสแกนจ่ายนะคะ
อุ๊ย ของฉันก็แบตหมดพอดีเลยอะค่ะ
ของฉันแอปธนาคารมันก็มีปัญหา วันก่อนใส่รหัสผิดไปแล้วมันล็อก ยังไม่ได้ไปแก้ที่ธนาคารเลย
โยดงั้นแกออกให้ก่อนเลยได้ปะ
เออวันนี้วันเกิดฟ้า หรือแกจะเลี้ยงก็ได้นะ
ก็ได้ งั้นฉันเลี้ยงฟ้าก็ได้ เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ขอบใจนะแก ใจดีกับเพื่อนตลอดเลยอะ
ขอบคุณมากนะแก น่ารักจริงๆเลย
เอาไงอ่ะ กลับกันเลยไหม
ไม่น่าหน้าใหญ่เลยเรา มันจะพอใช้ถึงสิ้นเดือนไหมเนี่ย
เป็นอะไรเหรอหยด หน้าตาดูเครียดเชียว
คือ หนูมีปัญหาด้านการเงินนิดหน่อยค่ะแม่
อ้าวเงินเดือนก็ตั้งหลายบาททำไมไม่พอใช้ล่ะลูก ค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายในบ้านแม่ก็จ่ายหมดนะเอาเงินไปทำอะไรหมดนะหยด
คือ วันนี้หนูเลี้ยงข้าวเพื่อนไปอะค่ะแม่ เป็นวันเกิดฟ้าพอดีด้วย เลี้ยงไปก็ตั้งหลายบาทเนี่ยกว่าเงินจะออกอีกทีก็หลายวันเลย
ก็เราไปทำหน้าใหญ่ใจโตจะไปโทษใครได้ล่ะ
ก็เพื่อนมันชงมาแม่ถ้าหนูไม่เลี้ยงอะหนูก็ขายหน้าแย่เลย
แล้วเลี้ยงมากี่ครั้งทำไมเงินไม่เหลือเลยเนี่ย
รวมๆเดือนนี้ก็ 5-6 รอบอะแม่ไหนจะของขวัญวันเกิดเพื่อนอีก
โอ๊ยตายตายตายเพื่อนพากันเกิดเดือนนี้หมดเลยเหรอ
คือ มันก็ไม่ใช่แค่วันเกิดหรอกแม่
แล้วเพื่อนคนอื่นน่ะไม่คิดจะช่วยหารบ้างเหรอหรือเราไปเอ่ยปากรับหน้าไว้หมดเลย ถ้ามีเพื่อนที่คิดจะเอาจากเราอย่างเดียวก็คิดดูให้ดีๆนะ ว่าเขาเห็นเราเป็นเพื่อนหรือเป็นตู้ ATM กันแน่ เป็นเพื่อนกันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันได้บ้างเราเองก็เหมือนกันนะหยดหัดปฏิเสธคนอื่นซะบ้าง แม่ไม่ว่าหรอกนะถ้าเงินที่หาได้จะเอาไปใช้กับคนอื่นแต่ก็ต้องจักบริหารแล้วก็เลือกคบคนด้วย
ค่ะแม่
ใช้เงินซื้อเพื่อนสิ่งที่ได้ไม่ใช่มิตรภาพนะลูกแต่ลูกจะไม่ได้ความจริงใจจากใครเลย
หนูเข้าใจแล้วค่ะแม่
ไหนๆก็เลี้ยงเพื่อนมาเยอะแล้วลองไปให้เพื่อนเลี้ยงข้าวดูสักมื้อสิดูซิจะมีใครยื่นมือมาช่วยไหมจะได้รู้ว่าเพื่อนน่ะคบได้จริงไหม
ค่ะแม่หนูจะลองเอาไปทำตาม
นี่เพื่อนสาว ฉันเห็นร้านญี่ปุ่นเปิดใหม่อ่ะมีโปรด้วยนะไปปะ
ฉันอยากกินแซลมอนอยู่พอดีเลยอ่ะ
อืมจริงเหรอ ฉันก็อยากกินเหมือนกันอ่ะ แต่เพิ่งจ่ายค่าผ่อนรถไป
แกจะกลัวอะไรอ่ะปุ้ยเพื่อนเรารวยซะอย่างโยดพาพวกฉันไปเลี้ยงหน่อยสิ
ใช่ ไปเถอะนะโยดฉันอยากกินแซลมอนย่างอ่ะ
เนาะเลิกงานไปกันเลยไหม
คือช่วงนี้ฉันช็อตอ่ะเพิ่งจ่ายเงินซ่อมรถไป คงไม่มีไปเลี้ยงพวกแกแล้วอ่ะ เนี่ยพอซ่อมรถเสร็จฉันก็ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน ก็เลยต้องนั่งรถเมล์มานี่แหละ ปุ้ย ฉันขอติดรถกลับบ้านไปด้วยได้ไหมอ่ะวันนี้ตอนเย็นอ่ะ
เออพอดีวันนี้ฉันไม่ว่างอ่ะ มีนัดกินข้าวกับที่บ้าน
เอาเหรอ แต่เมื่อกี้แกเพิ่งบอกว่าจะไปกินอาหารญี่ปุ่นด้วยกันนะ
ก็แกไปไม่ได้แล้วนี่
ใครบอกว่าฉันจะไม่ไป ฉันก็แค่บอกเฉยๆอะว่าช่วงนี้ฉันช็อต เอาจริงๆพวกแกสามคนเลี้ยงฉันหน่อยไม่ได้หรอสามคนหารกันก็คงไม่เท่าไหร่เองมั้ง นิวเยีย เสาร์นี้แกจะกลับบ้านที่ชุมพรไม่ใช่หรอ ซื้อทุเรียนทอดมาฝากฉันบ้างสิ ฉันอยากกินอ่ะ
ได้สิแกจะฝากซื้อใช่ไหม
เปล่าอ่ะ ฉันจะให้แกซื้อมาฝาก แกลืมไปแล้วหรอ ว่าช่วงนี้ฉันช็อตอ่ะ
เออฉันไม่ได้กลับบ้านแล้วว่ะพอดีว่าฉันมีนัดกับหมอฟันฉันก็เลยเลื่อนไปก่อนน่ะ
ฟ้า เที่ยงนี้แกเลี้ยงข้าวฉันสักมื้อสิ เมื่อเช้าฉันไม่ได้กินข้าวมาเลยอ่ะ หิวมาก
เออ อุ๊ยลูกค้าโทรมาพอดีอ่ะฉันคุยงานก่อนนะ
หยดฉันลืมไปอ่ะ เที่ยงนี้แฟนฉันมากินข้าวด้วย คงไปด้วยไม่ได้นะ
พอฉันไม่มีเงินก็หายหัวกันหมดเลยนะ คงเป็นแบบที่แม่ฉันว่าจริงๆด้วย แม่คะ หนูเข้าใจที่แม่บอกแล้วนะ เพื่อนพวกนี้หวังแต่ผลประโยชน์ พอหนูเดือดร้อนจริงๆอ่ะก็เบือนหน้าหนีกันหมด
เห็นไหมลูกไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่เราให้ใจเขาแล้วเขาให้ใจเรากลับมา
หนูเข้าใจแล้วล่ะค่ะ รู้ซึ้งเลย ต่อไปจะไม่น่าใหญ่กับใครอีกแล้ว
ดีแล้วล่ะลูกจำไว้เป็นบทเรียนนะต่อไปอ่ะเลือกคบแต่คนดีๆเพราะการที่เราเป็นคนแบบเนี้ยทำให้คนที่เห็นแก่ตัวเข้ามาในชีวิตเราได้
แต่ถ้าหนูจะต้องมีเพื่อนแบบนี้อีก หนูขอไม่มีดีกว่า เก็บเงินไว้ให้แม่คนเดียวดีกว่าเนาะ
แม่น่ะไม่อยากได้เงินลูกหรอกนะขอแค่ลูกไม่ลำบากแม่ก็ดีใจแล้ว กังวลเหรอลูก
นิดนึงค่ะแม่ หนูก็กำลังคิดเรื่องที่จะร่วมงานกันต่อนี่แหละ ไม่รู้จะมองหน้ากันยังไง
ถ้าไม่สบายใจอ่ะย้ายงานไหมลูกยังไงก็ทั้งแก๊งเลยนี่
ไม่ค่ะ หนูจะไม่ย้าย เพราะคนที่ผิดมันไม่ใช่หนู คนที่ต้องอายอ่ะคือพวกนั้นมากกว่า
แล้วแบบเนี้ยจะไม่ลำบากใจเหรอลูก
ไม่ค่ะ เป็นแบบนี้หนูก็สบายใจกว่า เหลือเงินไว้เปย์ตัวเองตั้งเยอะ ไม่ต้องไปเสียให้ใคร ว่าไงจ๊ะ เพื่อนร่วมงาน
ว้ายนี่มันกระเป๋าที่เพิ่งออกมาใหม่นี่ใบตั้งหลายบาทเลยนะแก
สวยใช่ไหมล่ะ ก็อาทิตย์ก่อนที่ฉันไม่ได้ไปกินข้าวกับพวกแกอะฉันมีตังค์ไปซื้อกระเป๋าคอลเลกชันใหม่เลยนะ
ไหนแกบอกว่าช่วงนี้ช็อตไง
ฉันบอกพวกแกไม่หมดอะที่ฉันช็อตอะหมายถึงเงินเดือน แต่พวกเงินที่ฉันเอาไปซื้อกระเป๋าอย่างเงี้ย ฉันลงทุนได้กำไรมาเกือบครึ่งแสนเลยนะ
จริงเหรอแก ได้มาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ นี่ก็กะว่าตอนเย็นจะไปกินโอมากาเสะแพงๆสักคอร์สหนึ่งด้วยนะ
เฮ้ยแก ฉันมีร้านโอมากาเสะแนะนำนะ ฉันเพิ่งคุยกับฟ้ากับปุ้ยเสร็จอะไปด้วยกันสี่เย็นเนี้ย
ถ้าฉันไม่มาคุยด้วย แกก็คงไม่ชวนเลยสินะ ก่อนหน้านี้เห็นพาไปกินข้าวกัน3 คน ไม่เห็นชวนฉันเลยอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ก็เห็นแกกำลังช็อตอะเลยไม่อยากชวนไปกินข้าว กลัวแกจะลำบากใจที่ไม่มีตังค์จ่าย
ขอบใจนะ ที่คิดถึงฉันอะแล้วพวกแกมีตังค์ไปกินกันเนาะเห็นชอบบ่นว่าไม่มีตังค์ไปกินของแพงๆกันนี่
ก็แค่ดูดูไว้น่ะ ถ้าแกไปด้วยมันก็ดีนะ จองเลยไหมแก
เอาสิ จองเลยแก เจ๊อย่าสยามไม่ไปได้ไงล่ะ
ฉันไม่ไป ฉันมีนัดกินข้าวที่บ้านเย็นนี้
งั้นไปวันหยุดก็ได้ พวกเราจะได้เต็มที่อ่ะ ฟ้าบอกว่าจะไปซื้อเสื้อใหม่อยู่พอดีด้วย
ใช่ ไปวันเสาร์ก็ได้นะแก
วันเสาร์ฉันก็ไม่ว่างอ่ะ จะไปทำฟัน
ทำฟัน แกจะไปทำอะไรกับฟันหรอ
ฉันจะไปจัดฟัน ขูดหินปูน หรือว่าจะเลาะฟันออกทั้งปากอ่ะ ฉันก็ทำได้หมดแหละ เพราะฉันมีเงิน
ไม่เป็นไรเนาะค่อยว่ากัน แต่เที่ยงนี้แกไปกินข้าวกับผู้ฉันนะ
ไม่ได้อ่ะ ฉันมีนัดกับแฟน
แกมีแฟนเหรอโยดไปมีมาตอนไหนเนี่ย
ไม่มี แต่ฉันจะไปตอนเที่ยงนี่แหละ เพราะฉันจะจ้าง ฉันมีเงิน ฉันจะจ้างใครมากินข้าวกับฉันก็ได้ ดีกว่าไปกับเพื่อนแบบพวกแก3 คนไง
โยดนี่ทำไมแกพูดแบบนี้ล่ะ พวกฉันเพื่อนแกนะ
ใช่จ้ะ ฉันก็ทักทายพวกแกแบบเพื่อนแล้วไง แต่เป็นแบบเพื่อนร่วมงานจ้ะ